ถ้าถามถึงเรื่องความรักเธอเชื่อในรักหรือไม่ถ้าเธอนั้นเชื่อในรักนั้เธอเชื่อมากเท่าไรรักไม่ใช่นิยายที่ต้องประพันธ์แต่คำหวานจะรักกันให้เนา้นานนจริงๆเหลื่อมต้นด้วยคำถามวนันใดจ็บป่วยกายายาและเธอยังรักหรือไม่วนันใดฉันแก่ฉันลาและ เธอยังรักหรือเปล่าเราจะรักกันไปจนสุดท้ายถึงวันไหนเาเราต้องจากกันเธอยังจะรักฉันไหมเวียนไปกูคำกูเกวียดมันวนลุเวียนไปเวลามันไหลต้นเรามีมรณะเป็นดังเครื่องเตือนใจความตายเราอยู่ข้างหน้ามันไม่รอท่าให้เราได้เตรียมใจความรักเป็นสิ่งไม่เที่ยงไม่เราจะรักกันมาสักเพียงใดจะรักกันให้ตายหมดสุดท้ายเราต้องจากกันความรักเป็นอาีตจับมรณะทำไม่ดับคันมาช่างมันฝันไล่ฉันสุขใจเธอ อยู่กับฉันฉันยอมตกชั่วคราวว่าเธอเป็นดาวมาประดับฟ้าฉันยอม